กินข้าวกันค่ะ หอยแมลงภู่เยอะมาก ตอนนี้กำลังไปหากุ้งหอยปูปลาดูซิว่าจะได้อะไร ถึงแล้ว มีคนไปตกปลากลางทะเลนู่นด้วยนู่น สวัสดีค่ะ หอยเต็มเลย เนี่ย นี่นะเป็นพวง แล้วตามสาหร่ายนี่ก็จะมีหอยมีกุ้งนะคะ จะให้ดูหอย เนี่ยค่ะ แหวกออกมาก็จะเห็นหอยอยู่ เป็นพวงๆอยู่ข้างล่างอย่างนี้ เนี่ย หอยเต็มเลย เนี่ย เนี่ย แล้วก็เลือกเอานะคะ อันไหนใหญ่ๆก็เอา อันไหนเล็กๆก็ปล่อยลงไปคืน เนี่ยค่ะ เนี่ย หยิบขึ้นมาเป็นพวงนี้ มันเป็นพวงอย่างนี้เลย อย่างเงี้ย เยอะเลยตามสาหร่ายอย่างนี้ ก็สาหร่ายใหญ่ก็จะมีหอยเยอะหน่อยนะคะ มันจะหลบ มันจะหลบแดดอยู่ข้างใน พวกกุ้งก็เหมือนกันนะคะ ถ้าร้อนๆกุ้งก็จะมาหลบอยู่ตามสาหร่ายแบบนี้ เนี่ย เดี๋ยวแหวกให้ดู กอนี้ก็เยอะ เนี่ย มองเห็นไหมเอ่ย เนี่ย หอยข้างในเนี่ย เนี่ย เนี่ยค่ะ ฝั่งนี้ เนี่ย ฝั่งนู้นนะ นะ นะ นั่นตัวหอยนะคะ บางทะเลก็จะมีหอยนางรม บางทะเลบางฝั่งก็จะเป็นหอยแมงภู่นะคะ มันจะไม่ได้อยู่ปนกัน ซึ่งหอย หอยแมงภู่กับหอยนางรมจะเก็บต่างกันนะคะ หอยนางรมจะเก็บตรงช่วงอากาศเย็นๆหน่อย เพราะว่าเรามันกินสดใช่ไหมคะ ไม่งั้นก็ มันจะมีแบคทีเรียเยอะในน้ำ แต่ว่าหอยแมงภู่เนี่ยกินหน้าร้อนได้ ช่วงนี้ ก็คือลงน้ำได้ไม่ไม่เย็นวันนี้ ยี่สิบ องศา แต่ว่าถ้าน้ำร้อนมาก น้ำก็เป็นแบคทีเรีย โอ้โอ้โมเมนต์โมเมนต์ช้อนเหมือนกัน โอ้ โหตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ว้าว อินทีม
Halvanden.
เฮ้ย เฮลันทีมยาแฮกุเดะ เนี่ย จะไปทำอาหาร มาอีกคนแล้ว ทางนู้นมาอีกคนแล้ว ไปดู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  โอ้เขามีตะข่ายแบบ ใส่อันนู้นเนาะ แค่ยเค้กเกอร์ แฟนเดดูไรอ่ะดิ
Og det samme til med Bjarke derinde.
โอ้ โอ้ตัวใหญ่ๆว้าว เฮกุเดะ ตอนนี้น้ำลงนะคะ เดินมาลึกๆเนี่ย โอ้โห เพลินหาหอยไม่ได้หากุ้งเลย ล้วงลงไปใต้สาหร่ายนี่หอยเยอะมาก คือมันต้องใช้สองมือล้วงลงไปแล้วก็ช้อนขึ้นมา ตอนบ่าย พอน้ำลง หอยโผล่เต็มเลยตามสาหร่ายตามอย่างเงี้ย เดินเก็บสบายเลยเนี่ย เนี่ย เดินเก็บสบายมาก นี่นะคะ พอน้ำลงหอยก็จะโผล่ขึ้นมาเป็นอย่างนี้เลย เนี่ย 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 มันจะอยู่เป็นก้อนๆอย่างนี้ เต็มเลยนะคะหอย โอ้ยเก็บเพลินมากเลยนะคะ เป็นพวงพวงยวงยวงเลยนะตามชายฝั่งเปลือกหอยเต็มเลย นี่นะคะ หอยที่เก็บมาถังนี่ใหญ่มากเลยนะคะ กำลังกลับแล้วนะคะโบสถ์ที่นี่เห็นจะเป็นแบบนี้ทั้งนั้นเลย เป็นแบบตรงปลายเป็นหยักๆ โอ้ย เดี๋ยวขอตัวล้างหอยก่อนนะคะ ต้มหอยนะคะ ต้มใส่ใบมะกรูดใส่ตะไคร้ ไม่มีใบโหระพาใส่ ผู้ชายสั่งอาหารมากิน แต่ของตัวเองรอกินหอยต้ม มากินข้าวกันค่ะ มื้อนี้ฟรี ผักเสี้ยน ผักเสี้ยนดอง ผักเสี้ยน นี่นะคะ คือตัวมันจะอ้วนๆนะ อืม หวาน คือแฟนเนี่ยไม่กินเลย แฟนเนี่ยไม่ไม่กินเลย